ที่ผ่านมาเครือข่ายองค์กรงดเหล้าภาคกลางได้ผลักดันแนวคิดการรณรงค์ลดละเครื่องดื่มมึนเมา พร้อมเชิญชวนน้องๆเยาวชนจาก7จังหวัดในภาคกลาง ทั้งนนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา สระบุรี ลพบุรี อ่างทอง และสิงห์บุรี มาร่วมกันทำกิจกรรมพัฒนาศักยภาพของน้องๆเยาวชน แลกเปลี่ยนความคิด ผลัดเปลี่ยนมุมมอง เปิดสังคมใหม่ๆ และในวันที่ 3-5 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2565 เครือข่ายองค์กรงดเหล้าภาคกลางก็ได้จัดค่ายทักษะชีวิต ณ บ้านไร่สมเกียรติโฮมสเตย์ ตำบลหนองย่างเสือ อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี ค่ายในครั้งนี้เรามีจุดประสงค์กระชับความสัมพันธ์ของน้องๆทั้ง 7 จังหวัด ให้ได้มีโอกาสทำความรู้จัก และสร้างเครือข่ายการทำงานร่วมกัน พวกเราเตรียมกิจกรรมที่จะทำให้น้องๆได้ความรู้ไปพร้อมๆกับมีกิจกรรมผ่อนคลายอารมณ์และสร้างแนวคิดในมุมมองที่แตกต่าง ค่ายทักษะชีวิตวันที่ 1 เมื่อเปิดค่าย คุณชมัยพรพรามณโชติผู้ประสานงานเด็กและเยาวชนเครือข่ายองค์กรงดเหล้าภาคกลางก็มาบอกถึงจุดประสงค์และสิ่งที่คาดหวังรวมถึงเป้าหมายในการจัดค่ายพัฒนาทักษะชีวิตในครั้งนี้ เรายังได้รับเกียรติจากคุณธนงชัยบูรณพิสุทธิ์ผู้ประสานงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าภาคกลางมาเล่าถึงประสบการณ์มอบความรู้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตให้กับน้องๆ ตกเย็นก็มีการล้อมวงร่วมกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างพี่ๆประชาคมงดเหล้ากับน้องๆเยาวชนต่างฝ่ายต่างเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ค่ายทักษะชีวิตวันที่ 2 ในวันนี้เราจะเน้นไปในเรื่องของกิจกรรมพัฒนาความคิด การมีส่วนร่วมและการเอาตัวรอด โดยแบ่งเป็น2 part หลักๆดังนี้ part ที่ 1 การพัฒนาความคิด การเปิดใจ เปิดมุมมองใหม่ๆ เป็นการสร้างความคิดแบบใหม่ๆ ที่ปกติเราไม่เคยที่จะได้ทำ รวมทั้งการเริ่มที่จะมองตัวเอง รู้จักตัวเอง ฝึกสังเกต มองคนรอบข้าง และใส่ใจคนรอบข้าง part ที่ 2 การมีส่วนร่วมและการเอาตัวรอด โดยในส่วนของ part นี้ เราจะให้น้องๆร่วมทีมกับเพื่อนจากต่างที่ เตรียมอุปกรณ์และวัตถุดิบการทำอาหาร เพื่อทำอาหารเย็นกินกันเอง ก่อไฟเอง หุงข้าวเอง ทำอาหารเอง ตกดึกเรายังมีกิจกรรมแสดงละครเวทีจากน้องๆเยาวชนจากทั้ง 7 จังหวัดอีกด้วย ค่ายทักษะชีวิตวันที่ 3 2 วันที่ผ่านมาน้องๆเริ่มที่จะรู้จักเพื่อนๆกันมากขึ้น บางคนรู้จักกันแล้ว บางคนสนิทกันแล้ว บางคนวางแผนไปเที่ยว หรือบางคนวางแผนที่จะร่วมโปรเจกต์เล็กๆน้อยๆด้วยกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ให้น้องๆจับกลุ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น หรือใครยังไม่รู้จักไม่สนิทกันก็มาลองทำความรู้จักกันให้มากขึ้น กิจกรรมสุดท้ายก็ take a photo สิครับ ถ่ายรูปเอาไว้เป็นความทรงจำดีๆ ค่ายครั้งหน้าเจอกันใหม่นะ สุดท้ายขอขอบคุณสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ และเครือข่ายองค์กรงดเหล้าภาคกลาง ที่ให้การสนับสนุนพวกเราทำให้พวกเราสามารถจัดค่ายพัฒนาทักษะชีวิตในครั้งนี้ขึ้นได้สำหรับวันนี้พวกเราเครือข่ายองค์กรงดเหล้าภาคกลางขอลาไปก่อน สวัสดีครับ